พระอาจารย์คานิมนต์ค่ะพระอาจารย์คหนูขออนุญาตบนันทึกภาพระหว่างการใส่บาตรนะคะและขออนุญาตนำภาพไปเผยแพร่เป็นธรรมทานต่อไปขอกล่าวคำถวายนะคะอีทางทานังศรลวันตานางพิขุนางนิยาเทมิสุทินนางวัตเมทานางอาสวัคยาวหังนิพพานปจัจโยโหนตุสาธุสาธุ Hai sabar apawin ini buat do sepasasan